สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามาในความสดความสมบูรณ์ของวัวที่สนามบานซิ่งหานครนะคะชนวันที่5กันยายนนะคะสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะน้อง
สวัสดีครับ ผมชื่อเป็ดปะเนี่ยครับ
ผมเจอเลี้ยงครับ
ค่ะปีมาจากวัวชนแดนใต้นะคะว่าน้องปลาชื่ออะไรคะน้อง
ข้าวเป็ดมงคลครับวงเล็บใบจางเปลือก
ครับ ค่ะน้องมาจากไหนคะนี่
ขายคู่ไว้ชั่วบานชาเลครับ
ค่ะวัวตัวนี้อายุกี่ปีครับ
7-8 ปีเลยครับ
7-8 ปีเป็นโลกของตัวไหนครับ
ลูกกองไอ้วันมงคลครับ
ค่ะน้องก็ชุ่มเนี่ยกี่ครั้งครับ
ไม่แกกองเลยครับ
ไม่แก่กองรอแจ้งเกิดนี้เลยไปบอกนานเพื่อนไม่ว่าเราจะเซ็น
ครับ ครับ ไม่ได้แจ้งนี่ครับ
ไม่ได้แจ้งต้องไปแจ้งแล้วนะว่าเราป้ามั่วไปแจ้งเกิด
ครับ ได้ครับ
ค่ะตั้งจนประเภทไหนครับ
ไม่ขอให้ทำอะไรครับยืนเจียงอย่างเดียวเลยครับ
ยืนเชียงอย่างเดียวนะคะนิสัยของน้องก็เป็นยังไงครับ
ไม่ครับ คุณดีครับ
นิสัยดีนิสัยน่ารักนะคะค่ะเดินว่ามันกิโลอะไรเนาะ
ไม่ลายครับครับ 6 กิโลได้ครับ
6 กิโลช่วงนี้ลดลงแล้วยังครับ
รอตรงไหนครับ
ลดลงแล้วนะคะค่ะน้องวัวเวลาก็ตุกูนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมครับ
กินดีครับ
สมบูรณ์นะ
ครับ
ค่ะเรื่องหญ้านี่มีการเช้าว่าน้องไปหาเองครับ
เช้ามังง่ามังครับ
ปนเปนไปนะคะ
ครับ
ค่ะรอบนี้น้องพกความมั่นใจมาจากบ้านกี่เปอร์เซ็นต์ตัวน้องเองครับ
100% นะครับ
100% เต็มนะคะค่ะน้องวัวนี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสัตว์ตอนนี้ครับ
80% ก่อนกับโดยต้นไม้กับเดินหอยหอยอยู่มั่งนี่
ประมาณ 80 ค่ะเดินงอยๆนะคะค่ะ ให้น้องกวักถึง FC แล้วก็คนที่อยู่ทางบ้านของน้องเลยครับ
แต่กับ
ครับ
วันที่5นี้มาช่วยมาจุ่ม
ครับ
ไอ้ยางเพือกด้วยนะครับ
ครับ
โคดีราม
ครับมาช่วยชมจะเชียร์ได้มีหน้าเทศนาบานสิงหานครนะคะจนวันที่5กันยายนนะคะค่ะตัวท่านได้มาหน้าจอนี่คือข้าวเผ็ดมงคลนะคะหรือว่าฉางเผือกนะคะพอกับข้าวเผ็ดไม่นะคะกูนี่เป็นกูที่ซ้ำเดี๋ยวมา220,000
ครับ ครับ
บาทนะคะมาส่งในเกียร์แรงเทียเอาเบียร์ใช้ลบขายลบโคกันด้วยนะคะน้องรอบนี้ขอบคุณมานะคะน้องขอบคุณมาค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเรามาในความสดความสมบูรณ์ของวัวที่สนามบันสิงหานครนะคะชนวันที่5กันยายนนะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรครับพี่
ครับครับ เจอบ้าครับ
พี่บ่าวนะคะน้องมาจากวัวชนแดนใต้นะคะวัวพี่บ่าวชื่ออะไรครับพี่บ่าว
เจอข้าวเป็นไหมครับ
ข้าวเผ็ดไหมนะคะค่ะพี่มาจากไหนคะนี่
ไก่โก้
ค่ะวัวตัวนี้อายุกี่ปีได้คะ
7 ปีครับประมาณ
ประมาณ 7 ปีนะคะน้องก็เป็นโลของตัวไหนคะพี่
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่ทราบนะคะน้องก็ชมเหลือกี่ครั้งครับพี่
ครับ นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับ
ครั้งนี้ครั้งที่3นะคะล่าสุดน้องนาไหนคะพี่
นาสิงหนครครับ
นาสิงหานครมานะคะทางชนก้องน้องนี่ประเภทไหนคะพี่
เอาไปจุดเรื่อยๆครับ
ชนประเภทเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะนิสัยของน้องก็เป็นยังไงคะพี่
ยัง ต่อมั่งกับเวลาทุกโคครับ
โทมังดูมังนะคะ
ครับ
ค่ะพี่เดินน้องวันกิโลได้การเดินของพี่นี่
2 โล 3 โลได้ครับ
2 โล3โลนะคะช่วงนี้ลดลงแล้วยังว่าเดินปกติอยู่เลยค่ะพี่
ปกติอยู่ครับ
ปกติอยู่เลยนะคะค่ะน้องเวลาเขาทุกคูนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมพี่
ครับหญ้ากินดีกับน้ำทุกบอลครับ
น้ำตกปอนนะ
ครับ
เรื่องหญ้านี่มีการเช้าว่าพี่ไปหาเองคะ
เช้าครับเช้า
เช้านะคะ
ครับ
รอบนี้พี่บอกความมั่นใจมาจากบางกี่เปอร์เซ็นต์ตัวพี่เองเลยพี่คิดว่า
พวกมันจังลอยครับ
รอยนะคะ
ครับ
ค่ะน้องว่านี่มีความสดความสุขมูลกี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาตอนนี้ครับพี่ว่า
ทั้งร้อยครับ
รอยนะคะเต็มรอยนะคะค่ะให้พี่กวักตึง
100%
FC แล้วก็คนที่อยู่ทางวันของพี่เลยครับ
ครับกว้างมาเชียร์ข้าวเป็ดไม้กันครับ
ค่ะมาจะชุ่มช่วยเชียร์ในมิกหน้าที่สนามบันสิงหานครนะคะจนวันที่5กันยานะคะตัวดานเด่นบนหน้าจอนี่คือข้าวเผ็ดไหมนะคะชนเป็นกุยซ้ำเดี๋ยวมา220,000 บาทนะคะมาส่งในแก่แดงเทียออเบียชัยลบขายลบขอกันด้วยนะคะขอบคุณมานะคะพี่ที่ให้ข้อมูลน้องก็มาค่ะ